อืม
สวัสดีหนึ่งคนค่ะ มากินข้าวเช้าตอน อีกสิบนาทีบ่ายสาม
อร่อย อร่อยมากครับพี่ตา อ่ะ
สวัสดีทุกคนค่ะ
มา
กินเลยเราลองของเรา
ไม่เอาคำนี้
กิน ไม่เอา
แล้วตาเข้ามาแบ่งเสียคืนก็ได้
ไม่เอา
อ่า
กินเลย สวัสดีจ้าอุ้ยทำไมมันพุ่งไปสิบห้าเลยอ่ะ
อืม
อุ้ยอุ้ยร้อยกว่าร้อยสามกว่าแล้วอุ้ยอุ้ย
ร้อยสิบสาม
สองร้อยอุ้ยสองร้อย
ร้อยสี่สี่โอ้โห
ทำไมมันพุ่งอย่างนี้อ่ะ
ร้อยสี่สี่ อืม
มันค้างแล้วอุ้ยสองร้อยกว่าเหรอ เฮ้ย
สามร้อยอ่ะ
อะไรอ่ะ
สามร้อยสิบสาม
ตอนแรกหนึ่งคนแล้วทำไมมันพุ่งไปอย่างเงี้ย
มันแจ้งเตือนเยอะไง
เหรอ
สี่ร้อยอ่ะ
อุ้ยสี่ร้อยแล้ว
เอ๊ะ
เฮ้ย ครั้งแรกในชีวิต
อ่ะทางไงในจี
ครั้งแรกในชีวิตทุกคนสี่ร้อย จะห้าร้อยแล้วทุกคน เฮ้ยเป็นไปได้ไงอ่ะ
ไม่ได้หลายนานเปล่ามาเลยแจ้งเตือน
ไม่ได้ไลฟ์สองวันอ่ะอุ้ยห้าร้อยสิบเอ็ดแล้ว เฮ้ย ทำไมอย่างนี้
โอ้โห
ห้าร้อย ห้าร้อยยี่สิบแปดเฮ้ย
เด้งไปเลย
ครั้งแรกในชีวิตเลย ทุกคน ทำไมอ่ะ
เออ
ค่ะ โอ้ จะหกร้อยแล้วทุกคน นี่มากินข้าวด้วยกัน
เออนี่ไงได้ละห้าร้อยสิบสี่อะ
เออ
เออ แต่ว่ามันเด้งมาถึงห้าร้อยคนอ่ะนะ
น่ะลงแล้วลงแล้ว
โหทุกคนตาในใน TikTok ทีเดียว คนดูห้าร้อยคนเลยอ่ะ
เหลือห้าเก้าแล้ว
เหรอ
มากินข้าวกันทุกคน
มันแจ้งเตือนไง
เหรอ
เออ
โอ้ยพุ่งไปเลยเนาะครั้งแรก
ก็คนเล่นใน TikTok กันเยอะไง
ทุกคนมากินข้าวกัน ฝาก กดใจด้วยทุกคน
ยิ่งไม่ได้ไลฟ์นานมันจะพุ่ง
กดจอกดใจนี่กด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  กินข้าวน่ากินไหม น่ากินกดใจมาจะให้กุ้งหนึ่งตัว กินข้าวเช้า กินข้าวเช้าตอนอีกเจ็ดนาทีบ่ายสาม สวัสดีห้าสิบสามคนค่ะทักทายค่ะทุกคน สมุทร
ห้าสิบสามคนเลยอ่ะ
สมุทรสาครไม่ตกเลยฝนร้อนมากเลย สวัสดีค่ะทุกคน
อร่อยมากทุกคน
กินกะเพรารวม มากินด้วยกันทุกคน
วันนี้ข้าวเช้าของเชียร์ทุกคน
เพิ่งจะกินข้าวเช้า
อืม
นี่ไงมันลดลงมาแล้ว
เออ
ปกติแล้ว
ปกติอะนะ
สวัสดีจ้า
เมื่อกี้งงกันนะ
เมื่อกี้งงเลยพี่ตอบ
ไม่ยิ่งไม่ได้ไลฟ์นานเท่าไหร่มันยิ่งแจ้งเตือนดูเชียร์ไลฟ์ YouTube ใหม่ๆอ่ะเอ้ยไลฟ์แอปแดงใหม่ๆคนดูเป็นพันคนเลยอ่ะ พอไลฟ์ทุกวันก็หลักร้อย
แม่ไม้ลูกสองใครอ่ะ สวัสดีพี่แม่ไม้ลูกสอง พี่เขาตั้งชื่ออย่างนั้น
ก็ตัวเขาไง
เหรอ สวัสดีหกคนค่ะเจ็ดคนอันนี้ปกติอยู่หกคนเจ็ดคน เมื่อกี้ห้าร้อยกว่านี่ไม่ใช่แล้ว
เอาพริกออกก่อน เฟซอยู่คริสติน่าแจ จากคาบิน ฮัลโหลคริสติน่า
สวัสดีนะคะ
Eat with me
อันนี้จะไปซ่อมตู้น้ำมันต่อทุกคน
อืมแต่ต้องไปดูเครื่องซักผ้าก่อน
เมื่อวานไม่เสร็จ
จะไปดูเครื่องซักผ้าก่อนเดี๋ยวตู้น้ำมันก่อน ไปดูเครื่องซักผ้าก่อนก็ได้เพราะตู้น้ำมันดูไป
อร่อย
คุณกุ้ง
ไม่ได้ไลฟ์สองวันทุกคน มากินข้าวด้วยกันค่ะ ข้าวเช้านะ คนจะเลิกงานแล้วเพิ่งตื่น เวลาคนเขาเลิกงานเราไป ไม่ไป สวัสดีสามคนจ้าอันนี้ปกติอยู่สี่คนห้าคน เมื่อกี้ตกใจ พุ่งไปห้าร้อยกว่า
อืม
สวัสดีสองคนจ้ามากินข้าวค่ะทุกคน
เผ็ดแซ่บปะ อร่อยมากพี่ตา นี่แหละ กำลังดีเฮ้ยเอามะนาวไว้เนี่ยพี่
ก็ให้อยู่แต่แตงไง
อ๋อหยิบแตงกวา
ทุกคนกดใจให้หน่อย ตอนนี้ยังไม่ได้หัวใจสักดวงเลย กดใจกดใจให้หน่อย
การกินอะไรจ๊ะ
ก็เหมือนเชียร์นั่นแหละ
อืม ไม่ใช่หมายถึงบอกคนดู
กินกะเพรา หมูกรอบหมูสับปลาหมึกกุ้ง
โอ้ยรสใหญ่มากเลยอ่ะ
ภาษาจีนนี่แหละ สวัสดีหกคนจ้า
เจชิปปิ้ง
กดใจให้หน่อยทุกคนเร็วๆเสื่อมแล้ว ทุกคนขอใจหน่อย ทุกคนขอจอขอใจ
วันนี้เชียร์มีภารกิจไปซ่อม เอ่อตู้น้ำมันแล้วก็เครื่องซักผ้าต่อเครื่องซักผ้าเขาแจ้งว่าน้ำรั่ว ส่วนตู้น้ำมันก็ยังซ่อมไม่เสร็จเลยครับ
เรามีสายน้ำพริกป่ะ
อืมมีอยู่ เชียร์ถามมาน่ะไม่รู้อยู่ไหน
น่าจะอยู่กล่อง
อยู่ในกล่องชมพูมั้งต้องกลับไปหาก่อนอ่ะไม่ก็หาอยู่ที่นี่เลย โปรด้วย
หาตรงนี้แหละไม่ร้อนด้วย
เออ
สวัสดีห้าคนค่ะ เฮ้ยขอบคุณหัวใจสองดวงค่ะ ไม่เห็นมีใครกดใจให้ ขอบคุณหัวใจสองดวงนะคะ
เผ็ดจัด
ได้หัวใจสองดวง ขอบคุณค่ะ มากินข้าวเช้าด้วยกันค่ะ
ภารกิจมีทุกวันเลยช่วงนี้เชียร์เลยไม่ค่อยได้ไปเที่ยว ต้องเคลียร์ระบบ ธุรกิจให้ดีก่อน
นอนตื่นเที่ยงนะเฮ้ยกระเด็น
ช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยอยากไปเที่ยวไหนครับทุกคน แต่เมื่อคืนนอนเร็วนะ ตีหนึ่ง กว่า ตีสองเป๊ะ
ไว้ ทักคิว
โอ้เพื่อนๆมาดูยี่สิบเอ็ดคนเลยเหรอ กินกะเพรารวม ไปหมดแล้วตอนนี้ เพิ่งจะกินข้าวเช้า ตอนบ่ายสามคนเลิกเรียนเลิกงานกันหมดแล้วมั้งเนี่ย พวกเราเพิ่งจะกินข้าวเช้า
สวัสดีสามคนจ้า อร่อยมากทุกคน เป็นเพราะหิวหรือเปล่าไม่รู้ ช่วงนี้ไม่ได้ทำกับข้าวเองตื่นสาย ตื่นสายแล้วก็ไปข้างนอกทุกวัน ก็เลยไม่ได้ทำกับข้าวเอง
อืม
แต่เมื่อวานตำส้มตำกินอยู่
ขนาดหิวยังไลฟ์สดอ่ะทุกคน บ่ายสามยังไม่ได้กินข้าวก็นั่งกล้องไลฟ์สดก่อนแล้วค่อยกิน
วันนี้จะไปซ่อมเครื่องซักผ้าทุกคน แล้วก็ตู้น้ำมัน เขาบอกเครื่องซักผ้าน้ำรั่ว
เออ
ท่อน้ำทิ้งแตก
แบบตาลยังกิน มาดูตาลกินกันทุกคน ก็จะกินหมดแล้วไง
หิวน้ำมูกไหล
อันนี้ดูหนึ่งคน อันนี้ดูตั้ง สิบเอ็ดคน
มันพุ่งไปแล้วห้าร้อย
เอาละ
เออ
แต่ของเชียร์ดูต่อเนื่องไงนะ
หัวใจได้เป้าหัวใจ
ไป
นี่เราได้หัวใจเรา
ก็
คนออกหมดแล้วอยู่ไปเต้นเนี่ยการตลาด เชียร์เอาน้ำให้ด้วยนะ สวัสดีสิบหกคนจ้า
นี่จ้ะ เด็กเสิร์ฟ
Thank you.
เสิร์ฟน้ำแล้ว แบกข้างหลังกันเดี๋ยวเยอะเอ้ยเอ้ย เอ้ย อ่าอ่า นวด นวด นวดให้คุณหญิงก่อน
ไม่ได้ลำบากอะไรเลยหมูหนวด
กลับมา คนดูต้องสิบเก้าคนแน่ ก็ชอบดูเธอกิน ลีลาการกินใช้ได้เลย เมื่อวาน ดูเธอกินคนก็มาสามร้อยคนอ่ะ
ก็เชียร์ไลฟ์
คนดูเชียร์จนเบื่อแล้ว
พอเชียร์ไลฟ์เสร็จเชียร์ก็หนี นี่หนวดปลาหมึก เราจะกินปลาหมึกเข้าไป อันนี้มันเราไม่กินมัน
อ้าวเฮ้ยหมด
มันไปเราไม่กิน
โอ้คนดูจิ๊บเองนะ
นี่เห็นไหมน้ำมัน
เติมน้ำมา
น้ำมันหมูกรอบไม่กินอ้วน คนรู้จักเจอทีไรไม่ได้บอกว่าอ้วนขึ้นหรือเปล่าอ้วนขึ้นหรือเปล่า มันให้อ้วนได้ไง ไม่ได้ทำอะไรหนักนะ กินแล้วก็นอน ก็อ้วนอีก ไปไป เสียไปแล้ว
ฮะ
เสียแล้วไป
เฮ้ยยังกินไม่หมดเลย
ก็ไปสแกนจ่ายใช้อะไรเสร็จพอดี
ร้านก๋วยเตี๋ยวเพิ่งเปิด
ปิดดึกนะ
ฮะ
ปิดดึก
อ๋อเออ ตอนเช้าก็ว่าจะสั่งกินอยู่
สวัสดีสี่คนจ้า กินหมดแล้วทุกคน
พี่โอป้ากินอะไร โอ้ยคนไม่ลดได้ค่ะ ชอบดูเธอ
คนผอมก็ผอม
มาเต้นกันเถอะ
ผอมจริง
เต้นพร้อมกัน
อายเขามั่งนะ
ฮะ
การตลาดเขามาเต้น
อ้าว
โอ้ย
ต้องเต้นการตลาด เต้นการตลาดคนจะได้ดูเยอะ อ่ะเดี๋ยวไปสแกนจ่ายกัน
โอเคทุกคน ไปทำเครื่องซักผ้าก่อนนะจ๊ะ
โอเคทุกคนไว้เจอกันในภารกิจ
บ๊ายบาย